เดี๋ยววันนี้พี่กลับก่อนนะแกตามหลวงตาไปก่อน
ครับผม
กลับเย็นใช่ไหม
ครับครับเย็น
ส่งหลวงตาเข้าวัดก่อนนะ
ครับผม
ผู้หญิงอย่าโดนตัวหลวงตานะครับ ผู้หญิงนะครับ อย่าโดนตัวหลวงตานะครับ หลวงตารับแล้วว่าถวายก่อนครับ ยกมาแตะที่ผ้าหลวงตานะครับ ผม ดึงเข้าไปครับผ้าดึงเข้าไปหลวงตาเดินออกไม่ถึงนะครับ ฝากด้วยนะ
รถเก็บของอยู่ไหน
ครับตรงลาหลวงตาวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ
ไปลำงง